พระรูปหนึ่งถูกสิงโตทำร้ายกลางป่าลึก แต่สิ่งที่ตำรวจค้นพบหลังจากนั้น ไม่ใช่แค่รอยเลือดหรือร่างของเหยื่อ แต่คือความจริงต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย พิธีกรรมลึกลับ เสียงสวดที่ไม่มีใครเคยได้ยิน และคำสาปโบราณที่อาจเปลี่ยนโลกนี้ไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้ถูกล่าที่แท้จริง สิงโตตัวใหญ่เดินอย่างเงียบงันท่ามกลางพงไม้หนาทึบ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆเหมือนเสียงกระซิบจากป่า พระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินจงกรมอย่างสงบ แสงแดดยามสายส่องผ่านยอดไม้ลำแสงทอดลงบนจีวรสีเหลืองส้ม กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังลอยอยู่ในอากาศ เสียงนกร้องสลับกับเสียงแมลงในความเงียบสงัด ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆดังมาจากพุ่มไม้ข้างทาง พระรูปนั้นหยุดเดินทันทีหัวใจเต้นแรง ดวงตาเบิกกว้างพยายามมองฝ่าความมืดของป่าลึก เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นดินดังใกล้เข้ามา กิ่งไม้หักเสียงแผ่วเบากลายเป็นเสียงดังชัดเจน สิงโตตัวใหญ่กระโจนออกมาจากพุ่มไม้ด้วยสายตาดุดัน พระถอยหลังอย่างรวดเร็วมือกำลูกประคำแน่น กลิ่นคาวเลือดจากลมหายใจของสัตว์ร้ายโชยมาแตะปลายจมูก ใบหน้าของสิงโตเต็มไปด้วยรอยแผลและดวงตาแดงฉาน ร่างของพระสะดุดล้มลงกับรากไม้หายใจหอบถี่ แต่ก่อนที่สิงโตจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง เสียงปืนดังขึ้นจากไกลๆตามด้วยเสียงตะโกนของชายหลายคน ตำรวจกลุ่มหนึ่งกรูกันเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือ สิงโตหยุดชะงักหันหน้าไปมองอย่างงุนงง หนึ่งในตำรวจตะโกนสั่งให้ล้อมไว้ แต่แทนที่จะยิงสิงโตพวกเขากลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้าหาสิงโตอย่างช้าๆ เขายกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ สิงโตไม่ขู่ไม่คำรามแต่นั่งลงอย่างสงบ แววตาของมันดูอ่อนลงเหมือนกับสัตว์ที่กำลังป่วย ตำรวจยกโทรศัพท์ขึ้นติดต่อใครบางคน ไม่ใช่ทีมสัตวแพทย์ แต่เป็นสายตรงไปยังสถานีตำรวจกลางที่กรุงเทพ เขาพูดด้วยน้ำเสียงตึงเครียด บอกว่าพบสิงโตตัวนี้ในพื้นที่ต้องห้าม พร้อมกับพระที่อาจเกี่ยวข้องกับบางสิ่งลึกลับ พระภิกษุที่นอนอยู่กับพื้นเริ่มขยับตัว เขาพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงแหบแห้ง ตำรวจคนหนึ่งรีบประคองตัวขึ้นมา ก่อนจะพบว่าที่แขนของพระมีรอยข่วนลึก แต่ไม่ใช่จากกรงเล็บของสัตว์ มันเหมือนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีคม ดวงตาของพระเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาพึมพำชื่อใครบางคนซ้ำๆเหมือนคนละเมอ ตำรวจจ้องหน้ากันด้วยความสงสัย เพราะชื่อที่พระเอ่ยออกมาคือตำรวจอาวุโสระดับสูงที่หายตัวไปเมื่อสองเดือนก่อน และไม่มีใครพบร่องรอยอีกเลย ทันใดนั้นเสียงจากวิทยุตำรวจก็ดังขึ้น เป็นเสียงจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร เขารายงานว่าพบโครงกระดูกมนุษย์ซ่อนอยู่ในโพรงต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับจีวรสีเดียวกับของพระรูปนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนชะงัก หันกลับไปมองพระที่นอนหมดแรงอยู่กับพื้น พร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ตำรวจนายหนึ่งค่อยๆก้าวถอยออกมา แววตาเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจและความกลัว พระรูปนั้นยังคงพึมพำชื่อเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำเสียงแผ่วเบาเหมือนกับคำสาปที่ไม่จบสิ้น สิงโตยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น แต่ดวงตาของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม เหมือนมีบางอย่างในร่างกายมันไม่ใช่ของธรรมชาติ ลมหายใจของมันหนักขึ้นช้าและลึก คล้ายกับกำลังควบคุมอะไรบางอย่างในตัวเอง ตำรวจคนหนึ่งหยิบแฟ้มเอกสารจากรถตู้ เขาพบข้อมูลลับที่เคยถูกปิดไว้ เอกสารนั้นพูดถึงโครงการทดลองควบคุมสัตว์ป่า ซึ่งถูกยกเลิกไปแล้วกว่าสิบ ปี แต่ชื่อของพระรูปนี้กลับถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้เกี่ยวข้อง ดวงตาของตำรวจทุกคนเต็มไปด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครกล้าพูดอะไร สิงโตลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปหาพระที่นอนอยู่ แทนที่จะทำร้ายมันกลับนั่งข้างๆเหมือนกำลังปกป้อง พระค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเขาเปลี่ยนไปจากความกลัวเป็นความสงบนิ่ง ริมฝีปากขยับเบาๆราวกับสวดมนต์บทหนึ่งที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เสียงนั้นเหมือนสะกดทั้งป่าให้เงียบลง แม้แต่ลมหายใจก็แทบไม่กล้าดัง ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าของทุกคนเริ่มสั่นไหว เสียงเหมือนบางอย่างกำลังตื่นขึ้นจากใต้ดิน เสียงคำรามดังมาจากหลายทิศทางในป่าลึก ไม่ใช่แค่สิงโตตัวเดียว แต่ดูเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่คล้ายกันกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ตำรวจหันมามองหน้ากันด้วยแววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่กำลังเผชิญหน้าอยู่นั้น ไม่ใช่แค่สัตว์ป่า แต่เป็นบางสิ่งที่อาจไม่มีใครในโลกนี้พร้อมจะเข้าใจ เสียงฝีเท้าหนักของสัตว์ป่าดังกระหึ่มทั่วผืนป่า แรงสั่นสะเทือนทำให้ใบไม้ร่วงกราวเหมือนฝนตก สิงโตตัวแรกหันหน้าไปยังทิศตะวันตก ส่งเสียงคำรามเบาๆราวกับเป็นสัญญาณ พระภิกษุหลับตาลง ริมฝีปากยังคงสวดบทลึกลับด้วยเสียงเย็นชา อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงผิดปกติ ลมหายใจของตำรวจกลายเป็นไอ ตำรวจผู้บังคับบัญชาพยายามออกคำสั่ง แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปกับเสียงคำรามจากสัตว์ร้าย ไฟฉายเริ่มกระพริบ สัญญาณวิทยุขาดหายเป็นระยะ เหมือนถูกก่อกวนด้วยคลื่นประหลาดบางอย่าง จากมุมหนึ่งของป่าเงาดำเคลื่อนไหวด้วยความเร็วผิดมนุษย์ มันพุ่งผ่านต้นไม้ราวกับไม่มีอะไรกีดขวาง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหันไปมองทันที แต่ไม่มีสิ่งใดอยู่ตรงนั้น สิงโตเริ่มเดินเป็นวงรอบพระ สายตาจับจ้องทุกคนที่เข้าใกล้ มันไม่ได้ขู่แต่มันกำลังเฝ้าระวัง คล้ายกับว่า พระภิกษุรูปนั้นคือศูนย์กลางของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า เสียงในป่าเงียบลงอย่างน่าประหลาด แม้แต่เสียงนกหรือแมลงก็ไม่มี ทุกอย่างหยุดนิ่ง จากนั้น เสียงระเบิดดังขึ้นจากใต้พื้นดิน ดินโคลนกระจายไปทั่วบริเวณ บางสิ่งโผล่พ้นจากผืนดิน เหมือนโครงสร้างโลหะเก่าแก่ที่ถูกฝังไว้หลายทศวรรษ มันดูไม่เหมือนสิ่งที่มนุษย์เคยสร้าง และบนพื้นผิวนั้น มีอักขระโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก พระภิกษุลืมตาช้าๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เขาหันไปมองเจ้าหน้าที่ด้วยแววตาแน่นิ่ง แล้วกล่าวด้วยเสียงเรียบว่า ไม่มีใครหนีได้อีกแล้ว คำพูดของพระทำให้ทุกคนชะงัก อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นทันที บางคนเริ่มหายใจไม่ออก มือสั่นหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งยกปืนขึ้น เล็งไปที่พระ แต่ก่อนที่เขาจะได้เหนี่ยวไกสิงโตกระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ ปืนหลุดจากมือ และเจ้าหน้าที่คนนั้นล้มลงกับพื้นร่างสั่นเทา พระยังคงนั่งนิ่ง เสียงของเขายังคงสวดอย่างมั่นคง อักขระบนโครงสร้างโลหะเริ่มเรืองแสงสีแดงเข้ม พื้นดินรอบๆแตกแยกออกเป็นวงกว้าง เหมือนโลกกำลังจะเปิดเผยความลับที่ไม่ควรถูกพบ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของเจ้าหน้าที่อีกคนก็ดังขึ้น เขาชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ด้านหลัง ที่นั่นมีร่างของบางสิ่งยืนอยู่ รูปร่างคล้ายมนุษย์แต่สูงกว่าสองเมตร ผิวหนังสีเทาหม่นดวงตาสีขาวล้วนไม่มีรูม่านตา สิ่งมีชีวิตนั้นไม่ขยับ แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากมัน หัวใจของตำรวจทุกนายเต้นผิดจังหวะ ราวกับมีบางอย่างบีบรัดจากภายใน พระลืมตาขึ้นอีกครั้ง และกล่าวด้วยเสียงเบากว่าเดิม เขาตื่นแล้ว ในเสี้ยววินาที เงามืดจากยอดไม้เริ่มขยายตัวลงมาปกคลุมพื้นที่ เสียงเครื่องยนต์จากเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินเข้ามาช่วย หยุดลงทันทีเหมือนถูกสั่งให้เงียบ บนพื้นดิน เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เพิ่งมาถึง หยิบเอกสารบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อ เขาอ่านชื่อโครงการที่จางหายไปตามกาลเวลา ปฏิบัติการคืนชีพที่สาม มือของเขาสั่น ขณะหันไปมองพระที่กำลังลุกขึ้นยืน ดวงตาของพระเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พร้อมกับเสียงคำพูดสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งในความตะลึง ทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครรอด ร่างของพระค่อยๆยืดสูงขึ้นทีละนิ้ว กระดูกขยับลั่นภายใต้ผิวหนัง เสียงดังกรอบแกรบราวกับบางสิ่งกำลังหลุดออกจากร่างเดิม จีวรสีส้มปลิวไหวแม้ไร้ลม แสงเรืองรองจากอักขระบนโลหะส่องกระทบกับดวงตาสีดำของพระ แสงนั้นสะท้อนกลับเข้าไปในป่าราวกับสื่อสารกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ตำรวจเริ่มถอยหลังอย่างช้าๆแต่ฝ่าเท้ากลับติดอยู่กับดินเหนียว รากไม้สีดำเริ่มเลื้อยขึ้นมาจากพื้น พันรอบข้อเท้าแน่นราวกับมือของบางสิ่งที่มีชีวิต เจ้าหน้าที่ระดับสูงพยายามติดต่อฐานบัญชาการ แต่วิทยุส่งเสียงรบกวนและภาพจากกล้องตัวเล็กที่ติดกับหมวกก็หายไปทันที ทุกการติดต่อกับโลกภายนอกขาดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงสวดมนต์ของพระที่กลายเป็นคนอื่นไปแล้ว สิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดจากต้นไม้ด้านหลังเริ่มเคลื่อนตัว ช้าชัดและน่ากลัว แต่ละก้าวของมันทิ้งรอยไม่ไว้บนพื้นดิน กลิ่นเหม็นไม่คละคลุ้งในอากาศ คล้ายกลิ่นศพที่ถูกเผาแต่ไม่มอด สิงโตตัวแรกคำรามขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงสัตว์ เป็นเสียงเหมือนมนุษย์ ทุ้มต่ำ เศร้าหมอง เหมือนร้องไห้ในภาษาที่ไม่มีใครเคยได้ยิน พระหันไปสบตากับสิ่งมีชีวิตนั้น ทั้งสองยืนนิ่งราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง แล้วทันใดนั้น โครงสร้างโลหะโบราณเริ่มแยกตัวออกเป็นสามส่วน แต่ละส่วนเผยให้เห็นโพรงลึกภายใน และภายในนั้น มีร่างมนุษย์อีกหลายร่าง ถูกห่อด้วยผ้าขาวเก่ากระกรัง ตำรวจนายหนึ่งวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆแต่ต้องชะงักเมื่อพบว่า หนึ่งในร่างที่นอนนิ่งอยู่ในนั้น คือร่างของตัวเขาเอง ใบหน้าเดียวกันชุดเดียวกัน แม้แต่บาดแผลที่แขนก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันทุกประการ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นจากพระที่เปลี่ยนไป เวลานี้ถูกฉีกออกแล้ว เจ้ามาอยู่ที่นี่ก่อนจะเลือกมาเอง และจะไม่มีวันได้กลับไปอีก ร่างของตำรวจคนนั้นทรุดลงทันที ดวงตาเบิกกว้างไม่สามารถละสายตาจากร่างของตนเองที่อยู่ในโพรง ลมหายใจขาดห้วง เหมือนกำลังจมลงสู่ความจริงที่ไม่อาจเข้าใจได้ พระยกมือขึ้นช้าๆท่ามกลางแสงสีแดงจากอักขระ นิ้วของเขาชี้ตรงไปยังโพรงที่เปิดออก เสียงกระซิบจากใต้ดินเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายร้อยเสียงประสานกัน ฟังไม่ได้สับแต่เจือด้วยความโกรธความเจ็บปวดและการเรียกร้อง เจ้าหน้าที่อีกสองนายพยายามลากเพื่อนออกจากที่ตรงนั้น แต่รากไม้กลับรัดแน่นกว่าเดิม เหมือนสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินไม่ยอมปล่อย พระเริ่มเดิน แต่การก้าวแต่ละก้าว ทำให้พื้นดินแตกร้าวตาม เหมือนแรงบางอย่างถูกปลดปล่อยออกมาทุกครั้งที่เท้าแตะพื้น ฝูงสิงโตที่เหลือเริ่มโผล่ออกมาจากเงาป่า แต่ละตัวมีรอยแผลเป็นที่แปลกประหลาดบนร่าง เหมือนผ่านการทดลองบางอย่าง ตาแต่ละตัวลุกเป็นไฟ เดินตามพระอย่างเชื่องช้า แสงแดดเริ่มจางลงแม้จะยังไม่เย็น เหมือนท้องฟ้าถูกกลืนด้วยหมอกสีดำที่ไม่มีที่มา เสียงร้องไห้ของเด็กดังขึ้นจากโพรงโลหะ เสียงแผ่วเบาแต่น่าสะเตือนใจ ตำรวจทุกคนเริ่มได้ยินมันในหูของตนเอง ราวกับเสียงนั้นเกิดขึ้นภายในหัว หัวหน้าชุดปฏิบัติการควักมีดพับออกมา เขาคิดจะตัดรากไม้ แต่ทันทีที่ปลายมีดสัมผัสเปลือกราก มีดก็ละลายต่อหน้าต่อตา เหมือนมันถูกกัดกร่อนด้วยกรด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเริ่มสวดมนต์เสียงดัง พยายามต้านแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่คำสวดของเขาถูกเสียงกระซิบกลืนหาย ไม่เหลือแม้แต่เสียงสะท้อนกลับ พระหยุดยืนตรงหน้าโพรง เงยหน้ามองท้องฟ้าสีหม่น และเปล่งเสียงออกมาในภาษาที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยได้ยิน ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าทุกคนก็ยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว เหมือนพวกเขากำลังถูกกลืน ทั้งป่า ทั้งมนุษย์ ทั้งเสียงร้องไห้ จมหายไปสู่ความมืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ความมืดกลืนทุกสิ่งอย่างไม่มีเยื่อใย ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีทิศทาง เจ้าหน้าที่แต่ละคนลืมตา แต่กลับมองไม่เห็นแม้กระทั่งมือตนเอง เหมือนลอยอยู่ในสุญญากาศ แต่ยังคงรู้สึกถึงลมหายใจของบางสิ่งอยู่รอบตัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงนั้นยังคงอยู่ เสียงร้องไห้เสียงกระซิบเสียงหัวเราะของพระที่แปรเปลี่ยน แทรกซึมเข้าไปในหูคล้ายกับมันกำลังอยู่ข้างในร่าง ทันใดนั้น ประกายแสงสีทองเล็กๆปรากฏกลางความมืด เล็กจนนึกว่าเป็นภาพหลอน แต่กลับค่อยๆ ขยาย เผยให้เห็นบันไดหินโบราณทอดลึกลงไป ทุกฝีก้าวของบันได มีสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครเคยเห็น เหมือนเป็นภาษาของบางสิ่งที่เกิดมาก่อนเวลา พระภิกษุยืนอยู่ที่ปลายบันได ดวงตาของเขาไม่มีม่านตาอีกต่อไป ภายในลูกตาคือภาพของผู้คนหลายร้อยคน แต่ละคนกำลังหวีดร้อง กำลังถูกดูดกลืนเข้าไปในเงา เขายกมือชี้ไปยังตำรวจแต่ละคน ทีละคน ทีละชื่อ เหมือนเขารู้จักพวกเขามานานนับศตวรรษ เขาไม่ได้เรียกชื่อ เขาเรียกความผิดของแต่ละคน เจ้าปกปิดความจริงจากคดีเด็กหายปีที่แล้ว เจ้ารีดไถเงินจากชาวบ้านในหมู่บ้านชายแดน เจ้าแต่งรายงานเท็จเพื่อเลื่อนตำแหน่ง ทุกคำกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ตัวสั่น ไม่ใช่เพราะความผิด แต่เพราะเขาไม่เคยบอกใคร ไม่มีใครรู้เรื่องเหล่านี้ ไม่มีแม้แต่เอกสาร แต่พระรู้ทุกอย่าง จากมุมมืดของห้องใต้บันได เสียงกระแทกของโซ่เหล็กดังขึ้น ตามด้วยเสียงลากขา บางสิ่งกำลังจะออกมา กลิ่นเน่าเหม็นเข้าจู่โจมจมูก เหมือนซากศพที่ถูกเก็บไว้นานหลายปี พระเอ่ยคำสุดท้าย เสียงก้องไปทั่วทุกพื้นที่ของความมืด นี่ไม่ใช่การลงโทษ นี่คือการชำระ เสียงโซ่ที่กระแทกพื้นยังคงดังก้องในหู เหมือนลากผ่านหินนับพันก้อน ช้าหนักและเต็มไปด้วยเจตนามุ่งร้าย บางสิ่งที่ถูกล่ามไว้กำลังจะได้รับอิสระ ตำรวจนายหนึ่งเริ่มร้องไห้ เขาทรุดลงกับพื้นมืดสนิท มือกุมหัวใจเต้นแรงจนแทบขาด เสียงในหัวของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่ความคิดของเขา มันคือความทรงจำที่เขาซ่อนไว้ ถูกบังคับให้ย้อนดูอีกครั้ง ทุกใบหน้าทุกเสียงร้องทุกคำโกหก พระก้าวลงบันไดหิน ฝีเท้าของเขาไม่มีเสียง แต่ทุกย่างก้าวของเขาทำให้อากาศรอบตัวหนักขึ้น บรรยากาศบีบคั้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังก้มหน้าฟังคำพิพากษา จากเงามืดหลังโซ่เหล็ก ร่างมหึมาค่อยๆเคลื่อนออกมา รูปร่างมันไม่ชัดเจน เหมือนประกอบจากเงาของหลายสิ่ง มือมีมากกว่าสอง ตาไม่มีเลย แต่ทุกคนรู้ว่ามันกำลังจ้องอยู่ สิ่งนั้นหยุดยืนตรงหน้าพระ มันไม่พูดไม่ขยับ พระยื่นมือออกไป สัมผัสที่หน้าผากของมันเบาๆ แล้วกล่าวคำที่ไม่มีใครแปลได้ พื้นใต้เท้าทุกคนสว่างขึ้นทันที เหมือนมีเส้นอัครเรืองแสงแตกแขนงออกจากจุดที่พระยืน แผ่ขยายรอบตัว เข้าไปใต้เท้าทุกคน แม้พวกเขาจะพยายามถอย แต่เท้าไม่ขยับ ราวกับถูกตรึงด้วยแรงบางอย่าง แสงเริ่มเรืองแรงขึ้น และเปลี่ยนเป็นสีเลือด เสียงกรีดร้องกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงจากอดีต แต่เป็นเสียงของพวกเขาเอง เสียงในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เสียงของการสูญเสีย การแตกสลาย และการรับรู้ว่า พวกเขาไม่มีทางหนีอีกแล้ว เสียงของความสิ้นหวังกระแทกใส่หัวใจทุกคน มันไม่ใช่แค่เสียงแต่เป็นความรู้สึกที่แผ่ซ่านเข้าไปในกระดูก เหมือนเลือดทุกหยดในร่างกำลังถูกดึงออกอย่างช้าๆ ทีละเส้นทีละหยด ร่างมหึมาขยับอีกครั้ง มือที่เหมือนประกอบจากเงาของผู้คน เอื้อมไปยังตำรวจนายแรก แต่เบาๆที่อก ทันทีที่นิ้วสัมผัส ดวงตาของเขาก็เบิกโพลง เหมือนถูกบังคับให้เห็นชีวิตของตนซ้ำอีกครั้ง แต่ไม่ใช่แค่ภาพ เป็นความรู้สึกความเจ็บความกลัว ทุกอย่างถาโถมกลับมาเหมือนคลื่นสึนามิในใจ เขากรีดร้อง เสียงสั่น ร่างหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่เหลือเศษใด ไม่มีแม้เงา เหมือนเขาไม่เคยเกิดมา ตำรวจคนอื่นเริ่มขยับหนี แต่พื้นสว่างสีเลือดกลับกักพวกเขาไว้ ทุกการเคลื่อนไหวช้าเหมือนอยู่ในของเหลวหนืด แต่หัวใจของพวกเขากลับเต้นเร็วเกินรับไหว บางคนเริ่มคลั่ง ตะโกนด่าพระ ยิงปืน แต่กระสุนหยุดกลางอากาศ ก่อนจะละลายหายไป พระภิกษุยังคงยืนนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไม่มีแววเมตตา ไม่มีแววโกรธ ราวกับเป็นเพียงผู้เฝ้ามอง เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่เริ่มต้นนานมาแล้ว ร่างเงามือหมายกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่แตะใคร แต่มือทั้งห้าของมันชี้ไปยังคนทั้งห้าที่เหลือ แล้วพนมเข้าหากัน เสียงคล้ายกระดูกแตกดังขึ้นรอบตัว ทุกคนรู้ว่ากำลังเกิดอะไร แต่ไม่มีใครรับมือกับมันได้ จากพื้นดินด้านล่าง มือสีดำโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าของพวกเขา ลากช้าๆ เสียงเล็บขูดกับกระดูกดังครืดคราด ความเย็นของมือเหล่านั้น ไม่ใช่ความเย็นของลม แต่เป็นความเย็นของบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่าเวลา เก่ากว่าความตาย และแล้ว เสียงของพระก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยิน บาปทุกบาป ย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย มือสีดำจากพื้นดินกระชากพวกเขาลงไปทีละคน เสียงกรีดร้องขาดห้วงดับหายไปในความมืดลึก ไม่มีใครสามารถขัดขืน ไม่มีใครได้รับการไว้ชีวิต พื้นแสงสีเลือดเริ่มจางลง อัครเรืองแสงค่อยๆมอดดับ เหลือเพียงเงา เงาที่เคลื่อนไหวเองได้ เงาที่ไม่ต้องการแสงเพื่อดำรงอยู่ พระภิกษุยืนเพียงลำพัง สิงโตนั่งหมอบข้างเขา ดวงตาของมันกลับมาเป็นธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เหมือนมันเองก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือมานานเกินไป พระมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่ไร้แสง สิ่งมีชีวิตจากความมืดยังยืนอยู่ที่ปลายบันได ร่างมหึมาไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง เพียงแค่ก้มศีรษะให้อย่างช้าๆ ราวกับการเคารพหรือการยอมรับ พระพนมมือ เปล่งเสียงสวดบทสุดท้าย บทที่ไม่มีในคัมภีร์ใด บทที่ไม่มีใครควรได้ยิน และเมื่อคำสุดท้ายสิ้นสุดลง พื้นดินก็ปิดตัวลงเหมือนบาดแผลที่สมานสนิท ต้นไม้ที่ตายเหี่ยวผลิดอกอีกครั้ง แสงแดดสาดลงจากท้องฟ้าที่กลับมาสว่าง เสียงนกเสียงลมเสียงธรรมชาติเริ่มหวนคืน ไม่มีร่องรอยของตำรวจเหล่านั้น ไม่มีคราบเลือด ไม่มีหลักฐาน เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ พระภิกษุเดินจากไปตามทางเก่า จีวรปลิวไหวตามแรงลมอ่อน สิงโตเดินตามเงียบๆร่างของเขาค่อยๆเลือนลางไปในหมอกยามเช้า และก่อนที่เงาสุดท้ายจะหายลับ เสียงหนึ่งดังแว่วจากป่าลึก เสียงกระซิบที่ไม่มีใครเข้าใจ นอกจากผู้ที่เคยกระทำบาป และยังไม่ถูกชำระ ในหมู่บ้านใกล้ป่าที่เงียบสงบ ชาวบ้านกำลังเริ่มต้นวันใหม่ตามวิถีเดิม เสียงฆ้องยามเช้าดังขึ้นจากวัดบนเนิน เด็กๆวิ่งเล่นในลานวัด พระรูปหนึ่งเดินออกจากกุฏิอย่างสงบ ใบหน้ายิ้มแย้ม เหมือนไม่มีสิ่งใดผิดปกติ ไม่มีใครรู้ ว่ารูปนี้ไม่ใช่พระเดิมที่เคยอยู่วัดนี้ ไม่มีใครสังเกต ว่าในดวงตานั้นไม่มีประกายแห่งชีวิต เพียงเงาสะท้อนคล้ายควัน หมุนวนตลอดเวลาอย่างช้าๆ คืนถัดมา เด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้านฝันประหลาด เขาเห็นพระรูปนั้นยืนอยู่กลางป่า สวดมนต์เป็นภาษาแปลกประหลาด รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเงาดำ และสิงโตที่ไม่มีหัว เด็กชายตื่นขึ้นมา พบว่ามือของเขามีรอยคล้ายอักขระ เรืองแสงจางๆเหมือนเพิ่งถูกสลักไว้ด้วยเปลวไฟ พ่อแม่รีบพาไปหาหมอ แต่หมอไม่สามารถอธิบายได้ ไม่มีบาดแผล ไม่มีความเจ็บ แต่รอยนั้นยังคงอยู่ ในคืนเดียวกัน ชายชราผู้เป็นอดีตตำรวจที่เคยทำงานในพื้นที่ นั่งอยู่หน้าบ้านเงียบๆ จู่ๆเขาก็น้ำตาไหล โดยไม่รู้สาเหตุ และพูดกับตัวเองว่า พวกมันกลับมาแล้ว ฉันเคยฝังมันไว้ใต้ป่า แต่บาปมันไม่เคยถูกกลบ คืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไร้แสงไฟ สัตว์ในป่าเงียบสนิท และบนฟากฟ้า มีเงาร่างของบางสิ่งเคลื่อนผ่านพระจันทร์ ไม่มีเสียง ไม่มีคำเตือน แต่ทุกคนเริ่มฝัน ฝันเรื่องเดียวกัน เสียงสวดมนต์ เสียงคำพิพากษา และเงาในดวงตาของพระที่ยิ้ม โดยไม่มีวันกระพริบ เช้าวันต่อมา หมอกปกคลุมหมู่บ้านหนากว่าปกติ แสงแดดไม่อาจส่องทะลุลงมาถึงพื้น ทุกอย่างดูนิ่งงันราวกับเวลาหยุดเดิน เด็กชายคนนั้นไม่ตื่นจากนิทรา แม่ของเขาเขย่าร่างเล็กเบาๆ แต่ใบหน้าของเด็กกลับสงบนิ่งเกินไป เหมือนยังอยู่ในฝันที่ไม่มีทางตื่น เมื่อพ่อเปิดผ้าห่มออก พวกเขาพบรอยอักขระบนหน้าอก เรืองแสงสีทองอ่อน และรอบๆตัวเด็ก มีเงาดำเล็กๆปรากฏอยู่ตามมุมห้อง แต่หายไปทุกครั้งที่จ้องมอง ในเวลาเดียวกัน พระรูปนั้นเดินจงกรมอยู่ในลานวัด ทุกก้าวเงียบ ทุกฝีเท้าเหมือนฝังอะไรบางอย่างลงในดิน แม้ไม่มีใครสังเกต แต่ดอกไม้รอบกุฏิเริ่มเหี่ยวเฉาทีละต้น น้ำในอ่างเริ่มขุ่นมัว เจ้าอาวาสที่ชราภาพเดินมาหา พนมมือ และถามเสียงแผ่ว โยมมาจากที่ไหนหรือ พระรูปนั้นยิ้มเพียงเล็กน้อย ตอบด้วยเสียงราบเรียบ จากที่ซึ่งความจริงไม่มีผู้ใดมองเห็น จากที่ซึ่งกรรมยังคงรอการสสาง ดวงตาเจ้าอาวาสเบิกกว้าง ร่างของท่านสั่นไหว ก่อนจะทรุดลง เสียงหัวใจของท่านดังเพียงครั้งเดียว แล้วทุกอย่างก็เงียบ รอยยิ้มของพระยังคงอยู่ ก่อนจะก้าวเดินต่อ ผ่านโบสถ์ ผ่านเจดีย์ ทิ้งเงาเบื้องหลังที่ยาวเกินตัว ในคืนนั้น ชาวบ้านเจ็ดคนหายตัวไป ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงกรีดร้อง เพียงแค่เงา ที่ทอดยาวหน้าบ้านแต่ละหลัง ก่อนจะหายไปพร้อมกับแสงจันทร์ที่ดับวูบในพริบตา และที่กลางป่า โพรงใต้ดินที่เคยปิดสนิท กลับเผยอขึ้นเพียงเล็กน้อย พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ลอยตามลมออกมา การชำระยังไม่สิ้นสุด ยังมีบาปอีกมาก ที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม รุ่งเช้าวันหนึ่ง หลังคืนที่เงียบสงัดเกินปกติ หมอกหนาหายไปอย่างไร้ร่องรอย แสงแดดอ่อนส่องผ่านยอดไม้ นกเริ่มร้องอีกครั้ง ลมหายใจของป่ากลับคืน ผู้คนในหมู่บ้านตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด พวกเขาไม่รู้ว่าคืนก่อนเกิดอะไรขึ้น ความทรงจำพร่ามัว เหมือนฝันร้ายที่จำไม่ได้ แต่ยังหลงเหลือร่องรอยของความหวาดกลัวในใจ เด็กชายที่เคยมีรอยอักขระ ลืมตาตื่นพร้อมรอยยิ้ม รอยนั้นจางหายไปเหมือนไม่เคยมี แม่ของเขากอดลูกไว้แน่น น้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ แต่ลึกลงไปในหัวใจ เธอกลับรู้ ว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล วัดที่เคยเงียบสงบ พบว่ากุฏิหลังหนึ่งว่างเปล่า ไม่มีพระรูปนั้นอีก ไม่มีร่องรอย ไม่มีสิ่งของ เหมือนไม่เคยมีใครมาอยู่เลย เจ้าอาวาสที่ล้มลงเมื่อวันก่อน ลืมตาตื่นขึ้นอย่างอัศจรรย์ แม้แพทย์จะยืนยันว่าไม่มีโอกาสรอด ท่านมองไปยังฟ้าสีทอง หลับตา แล้วกล่าวเบาๆ ว่า ทุกสิ่งจบลงแล้ว ลึกในป่า โพรงใต้ดินปิดสนิท เถาวัลย์ปกคลุม ไม่มีแสงไม่มีเสียง เพียงเงาเบาบาง ที่เคลื่อนไหวช้าๆใต้พื้นดิน เหมือนกำลังรอการตื่นอีกครั้ง เรื่องราวเงียบหายไปจากหมู่บ้าน คนที่หายตัวไม่มีใครจดจำ เอกสารรายงานหรือคำพูดใดเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น ล้วนเลือนหาย เหมือนโลกไม่ต้องการให้มันถูกบันทึกไว้ และในค่ำคืนที่เงียบงันที่สุดของปี เมื่อจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือยอดไม้ เสียงสวดเบาๆจะดังขึ้นจากใจกลางป่า เสียงเดียว ช้า ลึก ไม่หวังให้ใครได้ยิน แต่เป็นการเตือน ว่าทุกบาปที่ถูกลืม ไม่เคยหายไป เพียงแต่รอเวลา ที่จะกลับมา และทวงความยุติธรรมอีกครั้ง